สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ อย่าลืมกดให้เป็นรูปกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะสำหรับคลิปนี้จะตอบคำถามเรื่อง ขั้นตอนของการสแกนหน้า หลังจากการสแกนหน้าแล้ว จะต้องรอ SMS กี่วันนะคะ ที่เป็นคำถามที่เพื่อนๆหลายคนถามเข้ามาแล้วก็ตอบกันไปทางเม้นต์แล้วเรียบร้อยค่ะ แต่ว่าทำคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งเผื่อว่าใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็จะได้คำตอบไปด้วย ถ้าหากว่ากำลังรออยู่ในขั้นตอนนี้นะคะ หรือว่าเจอปัญหาของการรอ SMS ทำไมยังไม่มาสักทีหนึ่งนะคะมาดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยสำหรับโครงการนี้นะคะ เมนหลักของโครงการก็คือสิทธิ์รัฐช่วยจ่าย 50% ไม่เกินวันละ 150 บาท หรือสูงสุดไม่เกิน 3,000 บาท ตลอดระยะเวลาโครงการนั่นเองค่ะ นี่เป็นเมื่อช่วง 6 โมงที่ผ่านมานะคะ ที่ฝ้ายมีโอกาสเข้าไปดูสิทธิ์จะเหลืออยู่ที่ 6 โมง 27 นาทีนะคะ จะเหลืออยู่ที่ 970,000 เพราะฉะนั้นก็เรียกได้ว่าเป็น 970,000 กว่า ท้ายๆเนี่ยนะคะ ก็กำลัง แข่งขันกันในเรื่องของการลงทะเบียน ใช้ความเร็วเป็นที่ตั้งกันแล้วกันค่ะ แล้วก็ความถูกต้องด้วยนะคะ ต่อมาค่ะคำถามที่เพื่อนๆของเราถามเอาไว้ว่า รอ SMS กี่วันครับ สแกนหน้าผ่านแล้ว นี่ก็คือเป็นขั้นตอนของอยู่ในขั้นตอนของการ เข้าร่วมโครงการ นะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะอธิบายให้ดูอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกัน แต่ดูคำถามของเพื่อนเราก่อนนะคะ ถามมาว่าสแกนใบหน้ามันบอกว่าสำเร็จแล้วก็กลับมาเหมือนเดิม ไม่เป็นเหมือนของพี่เลย หมายความว่าน่าจะดูแล้วไม่เป็นเหมือนในคลิปใช่ไหมคะ พอกดเข้า G-Wallet มันบอกรอตรวจสอบนั่นแหละค่ะ จริงๆแล้วคือ เกือบละอีกนิดเดียวอีกอึดใจเดียวเท่านั้นเอง แต่ว่าหลายคนไม่ทราบนะคะมาดูกันค่ะสำหรับรายละเอียดขั้นตอนการเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะคะ มี2ส่วนด้วยกันนะที่ต้องทำ ส่วนแรกคือการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์คนละครึ่ง .com ค่ะ ถ้าลงทะเบียนสำเร็จแล้วก็จะได้รับ SMS ยืนยันสิทธิ์นะคะ จากนั้นขั้นตอนต่อไป ส่วนที่2ที่เราต้องทำก็คือการยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชน และผูกบัญชี G-Wallet ผ่านแอปเป๋าตังค่ะ 2 ส่วนนี้นะคะที่เราต้องทำนะให้ครบถ้วนนะคะ สำหรับในขั้นตอนยืนยันตัวตน มันจะประกอบไปด้วยกรอกข้อมูลส่วนตัว ถ่ายบัตรประชาชนโอ้พิมพ์ผิดนะตรงนี้ ถ่ายบัตรประชาชนนะคะ สแกนหน้า ขั้นตอนนี้ล่ะค่ะที่หลายคนสงสัยและคาใจอยู่เหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะหลังจากสแกนหน้าไปแล้วเนี่ยทำไม SMS บอกว่ารอตรวจสอบสิทธิ์ ถูกต้องแล้วค่ะ นั่นคือเป็นไปตามขั้นตอนของเขานะคะ ก็คือหลังจากสแกนหน้าเสร็จจะต้องได้รับ SMS ยืนยันตัวตนสำเร็จนั่นเองค่ะ จึงจะสามารถใช้แอปเป๋าตังได้นะคะ ก็จะได้รับ SMS แต่ว่าจะช้าจะเร็วต่างกันนะคะ บางคนได้ทันที บางคน 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง บางคน 1 วัน 2 วันประมาณนี้ค่ะ แล้วแต่แตกต่างกันไป หรือบางคนหนักสุดคือไม่ได้รับเลยนะคะ ไม่ได้รับเลย ก็ต้องรอเท่านั้นค่ะ ตามข้อความที่เขาขึ้นแจ้งบนหน้าจอ สังเกตด้วยนะคะ เวลาที่เราทำแต่ละขั้นตอนเนี่ยเขาจะมีข้อความเด้งขึ้นมาแจ้งเราด้วย อ่านให้ละเอียดค่ะ เพราะว่าเขาได้บอกเอาไว้ในแต่ละขั้นตอนแล้วนะคะ ถ้าหากว่าไม่ได้รับ SMS กรณีไม่ได้รับ SMS หรือรอนานเกินกว่า 2 วัน ให้โทรตรวจสอบสถานะได้ค่ะ ที่กรุงไทยเบอร์นี้นะคะ 0215 ตัวแล้วก็ 42 ตัวจำง่ายๆค่ะ 02 15 ตัวและ 42 ตัว สามารถโทรไปตรวจสอบสถานะของเราได้เลยค่ะว่า หมายเลขบัตรประชาชนนี้ เราสามารถเราทำการลงทะเบียนได้สำเร็จครบถ้วนแล้วหรือยังนะคะ เท่านั้นเองค่ะ ก็จะได้คำตอบมา บางคนไม่ได้รับ SMS แต่ว่าขั้นตอนทุกอย่างผ่านหมดแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าแอปเป๋าตังไปแล้วก็ใช้งานได้เลยนั่นเองค่ะ ก็ง่ายๆแบบนี้ ขั้นตอนเพียงแค่เรารู้ขั้นตอนก็จะไม่งงและไม่สับสนนะคะ ระหว่างที่รอตรวจสอบสิทธิ์ ขั้นตอนตรวจสอบสิทธิ์ก็ไม่ต้องไปทำอะไรค่ะ รอไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเขาก็ถ้าสำเร็จแล้วก็จะมี SMS แจ้งเตือนมาเท่านั้นเองค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ อย่าลืมว่าไม่มีบัญชีกรุงไทยก็สามารถที่จะยืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตังได้ เพราะว่าใช้เลขบัตรประชาชน แล้วก็เข้าไปผูกบัญชีกับ G-Wallet เท่านั้นค่ะ ส่วนใครที่มีบัญชีกรุงไทยด้วย แล้วอยากจะผูกบัญชีกับกรุงไทยด้วย ก็ไม่เป็นปัญหานะคะ สามารถทำได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel เอาไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ